นะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาขึ้นบทที่2นะครับ บทที่2นะภาษาไทยเขาจะใช้คำว่ากลุ่มนะครับ ภาษาไทยใช้คำว่ากลุ่ม ภาษาอังกฤษใช้คำว่ากรุ๊ปนะครับกรุ๊ป โอเคนะครับนะของเราเอกสารของเราจะอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่ครับ หน้าที่ 12นะครับ หน้าที่ 12นะโอเค คราวนี้เรื่องของกลุ่มหรือกรุ๊ปนะครับ อันดับแรกเรามารู้จักความหมายของกลุ่มก่อนนะครับ คือเราจะเรียกกลุ่มก็ได้ เราจะเรียกกรุ๊ปก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ทับศัพท์เนาะใช้คำว่ากรุ๊ปไปเลยนะครับเรามาดูบทนิยามที่ 2.1 นะครับ บทนิยามนะครับ 2.1 นะของเราเนี่ยจะมีรายละเอียดอยู่ในเอกสารแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวครูขอเขียนแบบย่อๆเนาะเอาที่เฉพาะที่เขาที่จำเป็นนะครับ ก็คืออันดับแรกเขาบอกว่าให้ G เนี่ยเป็นเซตที่ไม่ใช่เซตว่างนะครับ ให้ G เป็นเซตที่ไม่ใช่เซตว่างนะครับ แล้วก็ star เนาะเป็นการดำเนินการทวิภาคบนเซต G แสดงว่า star ก็คือเป็นฟังก์ชันจาก G คูณกับ G ไปยังอะไรครับ ไปยัง G ใช่ไหมการดำเนินการทวิภาคก็คือการที่เป็นฟังก์ชันนะครับจาก G คูณ G ไปยัง G นะและก็มีคุณสมบัติต่อไปนี้ข้อที่1นะครับข้อที่1 star เนี่ยมีสมบัติเปลี่ยนกลุ่ม ครูขอเขียนสั้นๆนะ เปลี่ยนกลุ่มนะครับ star มีเปลี่ยนกลุ่มคำว่าเปลี่ยนกลุ่มหมายความว่ายังไงครับไหนยังจำได้ไหมประโยคสัญลักษณ์ของมันก็คือทุกๆ A B C ที่อยู่ในไหนครับ ตอนนี้เซตของเราเป็นเซต G แล้วนะ ฉะนั้นก็คือ A B C ที่อยู่ใน G นะครับ A star กับวงเล็บ B star C ใช่ไหมครับ star นะ จะต้องเท่ากับวงเล็บ A star B แล้วก็ star C นะครับ โอเคไหมอันนี้ทุกคนจำได้แล้วเนาะจากบทที่ 1 ใช่ไหมครับโอเค ต่อมาที่ 2 คุณสมบัติที่ 2 ก็คือ star มีเอกลักษณ์ มีเอกลักษณ์นะครับ ก็คือประโยคสัญลักษณ์ว่าไงครับ มีอันดับแรกก็คือมีแล้วเดี๋ยวต้องหาใช่ไหมมีก็คือต้องหาเอกลักษณ์ตัว e ใช่ไหมครับ ที่อยู่ใน G ที่ทำไมครับ ทุกๆ A ที่เป็นสมาชิกอยู่ใน G A star E จะเท่ากับ E star A แล้วเท่ากับอะไรครับ เท่าตัวของมันเองก็คือตัว A เนาะโอเคนะครับ ต่อมาข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ก็คือทุกสมาชิกใน G นะครับ ต้องมีตัวผกผันเนาะทุกสมาชิกใน G นะครับต้องมีตัวผกผัน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าไงครับก็คือทุกๆ A ที่เป็นสมาชิกอยู่ใน G ใช่ไหมจะต้องมี B ที่เป็นสมาชิกอยู่ใน G ซึ่งทำให้อะไรครับ A star กับ B เท่ากับ B star กับ A แล้วเท่ากับอะไรครับเท่ากับ E ก็คือตัวเอกลักษณ์เนาะฉะนั้น3ประโยคสัญลักษณ์นี้ต้องจำให้ได้ถูกไหมครับเนาะโอเคเขาบอกว่าถ้า G กับ star ที่มีคุณสมบัติ3ข้อนี้นะครับเราจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ G แล้วก็ star นะเขียนเป็นวงเล็บแบบนี้ ถ้า G กับ star มีคุณสมบัติครบ3ข้อนี้เราจะเรียกว่า G กับ star เป็นอะไรครับเป็นกลุ่ม หรือเป็นกรุ๊ป นะครับนะหรือเป็นกรุ๊ปนะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครถามว่าจงแสดงว่า G กับ star เป็นกลุ่ม นะแสดงว่าเราต้องแสดงคุณสมบัติพวกนี้ใช่ไหมครับให้ครบถ้วน G ต้องเป็นเซตที่ไม่ว่าง star ต้องเป็นการดำเนินการทวิภาคถูกไหมการดำเนินการทวิภาคมี2ขั้นตอนใช่ไหมครับยังไม่ลืมนะแล้วก็มีคุณสมบัติ3ข้อนี้ครบถ้วน G กับ star ก็จะเป็นกลุ่มนะครับโอเคคราวนี้ครูมีหมายเหตุอยู่ข้างล่างนะครับมีหมายเหตุอยู่ข้างล่าง เรามาดูหมายเหตุเขาบอกว่าไงครับเขาบอกว่าข้อที่1ถ้า star มีสมบัติสลับที่ ถ้ามีนะครับแสดงว่าปกติอาจจะไม่มีก็ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้ามีหมายความว่าก็คือ star มีสมบัติว่าทุกๆ A B ที่อยู่ใน G ทำไมครับ A star B เท่ากับ B star A ถ้ามีคุณสมบัตินี้เราจะเรียกถ้ามีสมบัตินี้เพิ่มขึ้นจาก3ข้อเมื่อกี้นี้นะครับเราจะเรียก G กับ star ว่า เป็นกลุ่ม สลับที่ เป็นกลุ่ม สลับ ที่นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า commutative group นะครับหรือ abelian group นะครับนะโอเคนะครับอันนี้เป็นหมายเหตุข้อที่1นะดังนั้นถ้าเกิดว่ามีคุณสมบัติสลับที่เพิ่มขึ้นเราก็จะเรียกว่าเป็นกลุ่มสลับที่นะครับต่อมา หมายเหตุข้อที่2เขาบอกว่า จากทฤษฎีบท 1.2 ที่เราพิสูจน์ในบทที่1นะครับตัวผกผันเนี่ยมีได้อย่างมากเพียงแค่ตัวเดียวถูกไหมครับดังนั้นถ้า A มีตัวผกผันเราจะเขียนแทนสัญลักษณ์ A prime นะแทนตัวผกผันของ A นะครับฉะนั้นเราจะเขียนประโยคอันนี้นะประโยคที่ว่าตัวผกผันตรงนี้นะ เราจะเปลี่ยนตัว b ตรงนี้เป็น a prime นะครับเปลี่ยนตัว b ตรงนี้เป็น a prime เพราะว่าตัวผกผันมีได้ถ้ามีนะก็คือจะมีได้แค่เพียงตัวเดียวนะครับดังนั้นประโยคเนี่ยก็จะเขียนออกมาเป็นแบบนี้ก็คือ อันนี้ของสลับที่อยู่ข้างบนนะ อันนี้คือตัวผกผันก็คือทุกๆ A ที่เป็นสมาชิกอยู่ใน G จะมี A prime มอง A prime เป็นตัวผกผันนะครับของ A ก็คือเป็นสมาชิกอยู่ใน G ที่ A star A prime เท่ากับ A prime star A แล้วเท่ากับ E นะครับเท่ากับ E นะ โอเคนะครับ นะ โอเคนะ ฉะนั้นเดี๋ยวครูขอสรุปนะครับขอสรุป อีกทีหนึ่งนะครับขอสรุปอีกทีหนึ่งเผื่อบางทีตะกี้คนไม่ค่อยเข้าใจนะครับขอสรุปอีกทีนะเราเริ่มตรงนี้นะครับ ถ้า G เป็นเซตที่ไม่ใช่เซตว่างนะแล้ว star เป็นการดำเนินการทวิภาคบน G นะครับก็คือเป็นฟังก์ชันจาก G cross G G คูณ G ไปยัง G นะครับและก็มีคุณสมบัติ3ข้อก็คือมีคุณสมบัติเปลี่ยนกลุ่ม star มีเอกลักษณ์และทุกสมาชิกของ G เนี่ยมีตัวผกผันเราจะบอกว่า G กับ star นี้เป็นกลุ่มหรือเป็นกลุ่ม นะครับและถ้ามีคุณสมบัติสลับที่เพิ่มขึ้นเราก็จะบอกว่า G กับ star เป็นกลุ่มสลับที่โอเคไหมครับนะ โอเคคราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะครับลองมาดูตัวอย่างในครูขอขยับกระดาษนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างนะตัวอย่างที่ 2.1 โอเคนะ ตัวอย่าง 2.1 เขาบอกว่าไงครับเขาให้ star เป็นการดำเนินการ ทวิภาคนะครับทวิภาคบน เซต ของ Z นะครับโอเคไหม นะครับ นะให้ star เป็นการดำเนินการทวิภาคบนเซตของ Z แสดงว่าเรากำลังจะมอง G ก็คือตัวอะไรครับตัว Z ตัวนี้นะ กำหนดโดย อะไรครับ A star B เท่ากับอะไรครับ A บวก B นะสำหรับทุกๆครูขอเขียนย่อใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะทุกๆ A B ที่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะโอเคนะครับจงแสดงว่า Z กับ star เป็นอะไรครับเป็นกลุ่ม สลับที่ โอเคไหมเป็นกลุ่มสลับที่ตอนนี้มีอะไร เซต G ของเราในนิยามใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือเป็นตัว Z ถูกไหมแล้ว star ก็เป็นการดำเนินการทวิภาคมาแล้วใช่ไหมครับอันนี้เขาโจทย์กำหนดมาแล้วดังนั้นการที่แสดงว่า Z กับ star เป็นกลุ่มสลับที่เราเหลือเพียงแสดงอีกกี่ข้อครับต้องแสดงอะไรบ้างเปลี่ยนกลุ่มใช่ไหมครับเอกลักษณ์แล้วก็อะไรตัวผกผันแล้วพอเป็นกลุ่มสลับที่ก็ต้องมีคุณสมบัติสลับที่ข้อหนึ่งสรุปก็คือมีทั้งหมดกี่ข้อ 4 ใช่ไหมครับ 4 ข้อที่เราต้องแสดงใช่ไหมเรามาเริ่มการ พิสูจน์ อันที่ 1 เราต้องแสดงว่าอะไรครับ อันที่ 1 ต้องการ แสดงว่า star เปลี่ยนกลุ่ม อันนี้ครูขอเขียนสั้นๆนะ ขอเขียนสั้นๆ star ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวพวกเรานั่น ความหมายผิด star มีสมบัติ เปลี่ยนกลุ่มนะครับขอเพิ่มตรงนี้นะ star มีสมบัติเปลี่ยนกลุ่มนะครับโอเคนะ ฉะนั้นสมบัติเปลี่ยนกลุ่มสัญลักษณ์ก็คือทุกๆ A B C ที่อยู่ใน G นะครับถ้า A star กับวงเล็บ B star กับ C จะเท่ากับวงเล็บ A star B แล้วก็ไป star กับ C นะครับโอเคไหม นะ โอเคนะเป็นแบบนี้นะครับฉะนั้นเราเจอทุกๆเราก็ให้อะไรครับให้ A B C เป็นสมาชิกอยู่ที่ไหนอ๋อขออภัยตอนนี้ G ของเราเป็นเซตอะไรครับ เป็นเซตของ Z แล้วนะโอเคเห็นไหมครูยังลืมยังติดตัวนั้นมาอยู่เลยฉะนั้นตัวนี้ขอเปลี่ยนเป็น Z นะครับนะ G ของเราเปลี่ยนเป็น Z นะฉะนั้น A B C อยู่ใน Z นะครับนะแล้วก็ และจะกำหนดโดย เราก็จะได้ว่าอะไรครับ A star เดี๋ยวครูขอขึ้นอันใหม่ดีกว่านะเดี๋ยวหมดกระดาษตรงนี้ โอเคนะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาจะได้ว่า A star วงเล็บ B star C เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเท่าไหร่เราก็ค่อยๆทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมก็เป็น A star B B star C star ของเราคือการบวกใช่ไหมครับอันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก นะต่อมาเราก็มาเปลี่ยนข้างนอกใช่ไหม A บวกกับ B บวก C ใช่ไหมครับจากนั้นการบวกของเรามีสมบัติเปลี่ยนกลุ่มอยู่แล้วนะครับเราก็เปลี่ยนกลุ่มแบบนี้ โอ้โทษอันนี้เป็น B นะแล้วก็วงเล็บ บวก C โอเคไหมครับจากนั้นทำในวงเล็บก่อนอันนี้ก็เป็นอะไรครับเปลี่ยนเป็น star ถูกไหมเพราะว่าการบวกกับ star ในที่นี้คือตัวเดียวกันต่อมาก็บวก C แล้วจากนั้นเราก็ค่อยเปลี่ยนบวกข้างนอกวงเล็บตัวนี้เป็น star นะโอเคไหมครับเราได้ตามที่เราต้องการหรือยัง A star วงเล็บ B star C เท่ากับวงเล็บ A star B แล้วก็ไป star กับ C โอเคนะฉะนั้นพอเราได้แบบนี้เสร็จปั๊บก็แสดงว่าอะไรครับดังนั้น star มีสมบัติอะไรครับเปลี่ยนกลุ่ม โอเคนะครับฉะนั้นเราเสร็จข้อที่1แล้ว ถูกไหมครับเสร็จข้อที่1แล้วนะ ต่อไปเราต้องพิสูจน์ว่า star มีอะไรอีกครับ มีอะไรครับมีเอกลักษณ์ถูกไหมโอเคนะ โอเคเอาเดี๋ยวครูขอขยับกระดาษนะครับมาเรามาดูต่อ star มีสมบัติโทษ star มีเอกลักษณ์ข้อที่2เราต้องการ แสดงว่า นะครับเราต้องการแสดงว่า star มีเอกลักษณ์ โอเค star มีเอกลักษณ์ประโยคสัญลักษณ์ว่าไงครับมีตัว e สักตัวหนึ่งที่อยู่ในไหน ที่อยู่ใน z ถูกไหมตอนนี้เซตของเราเป็น z ที่ทำให้ทุกๆ a ที่อยู่ใน z ใช่ไหมครับ a star กับ e จะต้องเท่ากับ e star กับ a แล้วได้อะไรครับได้ a โอเคไหมครับโอเคนะ เราเจอมีเราก็ต้องเลือกฉะนั้นเราจะเลือก e เป็นอะไร ใช่ไหมที่ต้องเป็นสมาชิกอยู่ใน Z แล้วพอเอามา star กับตัว A แล้วต้องได้ A star ในที่นี้คือการบวกถูกไหมครับฉะนั้นเอา A ไปบวกกับอะไรแล้วได้ตัวมันเองล่ะ เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับคืออะไรครับ0ถูกไหมแล้ว0ตัวนี้เป็นจำนวนเต็มไหมเป็นอ้าวดังนั้น e ของเราก็เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มด้วยเพราะเราเลือก e เท่ากับ0ถูกไหมครับจากนั้นเราก็มาเจอทุกๆเราก็ให้ a เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะครับและจะกำหนดโดย a star กับ e ก็คืออะไรครับ a บวกกับ e ถูกไหม star คือการบวกแล้วคนนี้ e ของเราคืออะไร0ก็เป็น a บวก0ก็เท่ากับอะไรครับเท่ากับ a โอเคนะต่อมาอีกด้านหนึ่ง e star กับ a ก็เท่ากับอะไรครับ e บวก a ถูกไหมเปลี่ยน star เป็นการบวกจากนั้นแทนค่า e ด้วย0ใช่ไหมครับ เราก็ได้ a เหมือนกันดังนั้นไม่ว่าจะ star ซ้ายหรือ star ขวาสลับที่กันแบบนี้ก็ได้ a เหมือนกันถูกไหมครับเราก็ได้ประโยคของเราเรียบร้อยดังนั้นสรุปตรงนี้ว่า star มีอะไรครับมีเอกลักษณ์ และตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของมันคืออะไรก็คือ0ถูกไหมครับเห็นไหมตัว e ของเราคือ0และจากทฤษฎีบท 1.1 จำได้ไหมครับบทที่1เขาบอกว่าถ้าเรามีเอกลักษณ์ก็จะมีเพียงตัวเดียวเท่านั้นถูกไหมฉะนั้น star ของเรามีเอกลักษณ์หนึ่งเดียวก็คือ0ตัวนี้นะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับฉะนั้นต้องดูด้วยว่า star ของโจทย์แต่ละข้อเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเอกลักษณ์มันก็อาจจะเปลี่ยนไปเนาะ โอเค นะครับ อันนี้เราได้ข้อที่ 2 และต่อมาข้อที่ 3เดี๋ยวครูขอขยับนะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ว่าไงครับ เราต้องการ แสดงว่า อะไรครับ ทุกสมาชิกใช่ไหมของ G มีตัวผกผันเราเขียนทุกสมาชิก ของ G ในที่นี้คืออะไรครับ ก็คือ Z ถูกไหมมีตัวผกผัน มี ตัวผกผัน โอเคไหมครับนะ เราก็เริ่มประโยคสัญลักษณ์ก็คือทุก A ที่อยู่ในไหนอยู่ใน Z จะมี เราใช้เป็นตรงหมายเหตุนะใช้ A prime ใช่ไหมครับนะที่เป็นสมาชิกอยู่ใน Z ที่ทำให้อะไรครับ A star A prime เท่ากับ A prime star A แล้วได้อะไรครับได้ E ซึ่งเป็นเอกลักษณ์แต่ E ของเราในข้อนี้ E ของเราคืออะไรครับ0ฉะนั้นเราก็ใส่ตรงนี้ด้วยเลข0ได้เลยเนาะ โอเคนะครับเราเจอทุกๆเราก็ให้ A เป็นสมาชิกของอะไรครับของ Z ถูกไหม A เป็นสมาชิกของ Z เดี๋ยวเราจะต้องเลือกใช่ไหมเจอ for some หรือเจอมีตรงนี้แสดงว่าเราจะต้องเลือก A prime เป็นอะไรดีเท่ากับเท่าไหร่ ที่ A prime ตัวนั้นเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมอยู่ใน Z แล้วเอามา star กับ A แล้วได้อะไรครับได้0 star เป็นการบวกถูกไหม A บวกกับอะไรให้ได้0ล่ะ บวกกับอะไรครับ ก็คือลบ A ถูกไหมดังนั้นเราก็เลือก A prime ใช่ไหมครับคือลบ A A มันเป็นจำนวนเต็มลบ A ก็ยังคงเป็นอะไรครับเป็นจำนวนเต็มดังนั้นพอลบ A เป็นจำนวนเต็ม A prime ของเราก็เป็นจำนวนเต็ม โอเคไหมครับอ้าวและจาก กำหนดโดย A star A prime ก็คืออะไรครับเปลี่ยนเป็นการบวกใช่ไหม จากนั้น A ก็บวกกับ A prime ของเราก็คืออะไรลบ A ฉะนั้นตรงนี้ก็คืออะไรครับลบ A A บวกกับลบ A ก็ได้0โอเคไหมครับนะต่อมาสลับที่กันอ้าวเอา A prime ขึ้นก่อน A prime อันนี้ star ใช่ไหมครับก็เป็นการบวก อ้าว A prime ก็คือลบ A บวก A ก็ได้อะไรครับได้0เหมือนกันฉะนั้นไม่ว่าจะ star ทางด้านไหนก็ได้0เหมือนกันนะเราก็ได้ตามที่เราต้องการและเราก็สรุปได้ว่าดังนั้น ทุกสมาชิกทุกๆสมาชิก นะครับของ Z ทำไมครับ ทุกๆสมาชิกของ Z ทำไมครับมีตัว ผกผัน นะทุกๆสมาชิกของ Z มีตัวผกผัน โอเคนะอันนี้คือข้อที่3ถูกไหมครับปกติเราทำ3ข้อนี้แล้วเราได้ว่ามันเป็นอะไรเป็นกลุ่มถูกไหมแต่ข้อนี้บอกว่าให้แสดงกลุ่มสลับที่แสดงว่าเราต้องแสดงอีกคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งก็คือสมบัติสลับที่ ข้อที่4สมบัติสลับที่ ต้องการ แสดงว่า star ใช่ไหมครับมีสมบัติสลับที่มีสมบัติ สลับที่ โอเคการจะแสดงว่า star มีสมบัติสลับที่ประโยคสัญลักษณ์ก็คือทุกๆ A B ที่อยู่ในไหนอยู่ใน Z นะอย่าลืมนะเซตของเราตรงในข้อนี้เป็น Z A star กับ B ก็เท่ากับอะไรครับ B star กับ A นะสมบัติสลับที่นะครับเจอทุกๆเราก็ให้ A B เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม ถูกไหมครับเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะและจากกำหนดโดย นะครับและจากกำหนดโดย A star กับ B คืออะไรครับ ก็คือการบวกนี้ถูกไหมถูกไหมครับแต่ว่าการบวกของเรามีสมบัติอะไรสลับที่ฉะนั้นครูก็ขอเอา B ขึ้นก่อน A อย่างนี้ก็ได้ถูกไหมเท่ากัน แล้วเราก็เปลี่ยนจากการบวกเป็น star ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมง่ายนิดเดียวเห็นไหมเอา A star B ก็เท่ากับ B star A สรุปเสร็จยังครับ เสร็จแล้วเราก็สรุปว่าดังนั้น star ของเรา มีสมบัติ สลับที่ โอเคไหมครับมีสมบัติสลับที่อ้าวฉะนั้นจากข้อ1ถึงข้อ4นะที่เราทำมาทั้งหมดนี่เราก็จะได้ว่า อะไรครับ Z กับ star ของเรานะเป็นอะไรครับเป็นกลุ่ม สลับที่ โอเคไหมครับ เป็นกลุ่มสลับที่นะ โอเคนะครับนะ ฉะนั้นเราก็ลองไปทำดูเนาะ เดี๋ยวครูพอคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราต่อกันคลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ